โอ้แต่พุงไปจะแสบแต่ว่า ปุ่นเตรียมอะไรทำอะไรก่อน
เอาทำยำ Salmon ก่อน
ยำ Salmon ก่อน โอเค
อ่า โอเค
ก็นี่เป็น
ก็ง่ายๆเลย อันนี้ก็
Salmon
เป็น Salmon สดก็คือ
fresh salmon
ใช่ครับ มันก็ปกติมันจะมาเป็นชิ้น แต่ว่า
เราก็สไลด์ไปเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช่ เพราะว่าเวลาเราขายมันก็จะได้ง่ายไงเออส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำยำ
เอาน้ำยำ The spicy sauce.
Yes. So in here we put chili,
No chili.
garlic, lemon
Okay.
and fish sauce.
Okay.
So just
Yeah, that's it.
yeah.
And mix with the salmon.
Yes.
เฮ้ยน่ากินว่ะ
ก็ง่ายๆ อันนี้มันก็คือชื่อยำ
Simple มากเลยนะ
Salmon กะเพรากรอบใช่ป่ะเราก็ต้องใส่กะเพรากรอบด้วย
เออเออ เออเหรอ
เออ
ตามไป เฮ้ยกะเพรากรอบก็ทอดไปแล้ว
ทอดไปแล้วครับ
โอ้เยี่ยมอ่ะ This is crispy basil.
Yes. And we put a little bit of Thai herb.
Thai herbs.
ตะไคร้หรือว่า lemon grass
Lemongrass.
And
Ginger.
no, it's ข่า
ข่าอะไรวะ
กะลังกา
เออกะลังกาโอเค
แล้วก็ใบมะกรูด
เอ่อ
Kaffir lime.
Kaffir lime. It is parsley.
No, it's ผักชี
ไม่รู้ <laughs> อะไรกัน
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แล้วก็อันนี้ผักชีลาว
โอเค
ครับ So that is easy.
Oh, easy. And mix together.
Mix together.
Salmon salad. นี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันจะสุดยอดอะ
โอ้ยอันนี้ใหญ่ไป
แต่วิธีการจัดจานนี่ครับ ผมจะให้สังเกตนิดนึงครับ How they decorate the plates, the menu, very good.
เราก็
They got a it's like block.
ใช่ครับ ก็ใส่ในพิมพ์มัน
อืมอืมอืม
ก็เมนูนี้ก็ทำที่บ้านง่ายๆเลย จริงๆเออสบายมาก
สบายมากเลยเออ ก็จะมีเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้เนาะ
ได้ครับ เป็นไก่เป็นกุ้ง หรือว่าอาจจะทำเป็นกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างนี้ก็ได้เออเป็นกุ้งสดครับเราต้องอัดให้มันเป็นทรงก่อน
อืม อืมอืมอืม สวยว่ะ จานนี่คิดมาเองไหมมันต้องเป็นจานใหญ่อะไรอย่างงี้
ก็เหมือนกับก่อนเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูจานก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแล้วจากนั้นเราค่อยเลือกอาหารมาใส่
อืม
เออ จากนั้นก็อันนี้ก็เป็น
Fish sauce
ไม่ใช่เป็นน้ำมัน
อ๋อ
น้ำมันกะเพรา
อ๋อ น้ำมันของกะเพรา
เอออันนี้มันจะเพิ่ม flavor เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ่า
ดูครับ how to decorate the plate
หน้าหน่อยอันนี้
สวยแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับ
สวยว่ะ แต่งถ่ายรูปนิดนึงขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปจานนี้ เดินขึ้นเลยเออ
เอายังไงดี
อย่างนี้เออแล้วก็ไก่
อืม
โอเค
อ่ะ
เอา
โอเค
เรา move ไปอีกเมนูหนึ่งไหมหรือยังไง เฮ้ยชิมดีกว่า
อ่ะ อ่ะชิมเลยชิมเลย
ชิมเลยดีกว่า
เอาช้อนนี้ชิมเลย
ช้อนนี้ไม่เป็นไรหรอก
อ่ามา
How is it ครับ Taste โอ้โห
เป็นไงบ้างเผ็ดมีรสเผ็ดมี
Salmon มันนุ่มมากแล้วก็มันสด
อืม
Very fresh salmon and spicy seasoning. Very good. You should visit at
The concept
Concept Cuisine. This is the recommend menu, salmon spicy salad.
Salmon spicy salad with crispy basil
โอเค นี่ครับเชฟบุญ Thanks for watching.
ครับ